ผู้ถือ สิบ BTC เพิ่มสูงขึ้น จำนวน address ที่ถือ Bitcoin มากกว่า สิบ BTC พุ่งสูงแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนครับ ข้อมูลจากบริษัทวิเคราะห์ข้อมูล On-Chain Santiment ครับ ระบุว่าจำนวน address ที่ถือ Bitcoin อย่างน้อย สิบ BTC พุ่งแซงหน้าสถิติก่อนหน้านี้ในปี สองพันสิบเก้า ครับ บริษัท Santiment ครับ ตั้งข้อสังเกตว่าการเพิ่มขึ้นอย่างรุนแรงของกระเป๋าคริปโตระดับ Shark แล้วก็ Whale ครับ ที่ถือ Bitcoin อย่างน้อย สิบ BTC ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นตัวชี้วัดนะครับว่าเอาไว้บน On-Chain ที่สำคัญที่แสดงให้เห็นถึงการเติบโตอย่างยั่งยืนในช่วง ยี่สิบ เดือนที่ผ่านมาครับ ปัจจุบันครับมีกระเป๋า cryptocurrency ครับประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ใบครับที่ถือครอง Bitcoin มากกว่า สิบ BTC ซึ่งเพิ่มขึ้นประมาณ แปดจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ครับจากเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง บริษัท Santiment ครับสังเกตว่าในช่วง ยี่สิบ เดือนที่ผ่านมานับตั้งแต่นักลงทุนเริ่มสะสมสินทรัพย์มากขึ้นมี address สูงถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหก address ครับที่ถือ Bitcoin มากกว่า สิบ BTC แม้ว่าตลาดจะมีความผันผวน แต่นักลงทุนก็เข้ามาลงทุนอย่างสม่ำเสมอครับ โดยมี address ที่ถือ หนึ่ง ถึง หนึ่ง ถึง สิบ BTC นะครับ เพิ่มขึ้นตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับ นับเป็นสัญญาณที่ดีมากเลยนะฮะ สิบ BTC ที่ไม่น้อยนะครับ ก็เฉลี่ยตอนนี้ก็ตีว่าหลายล้านเลยนะครับ อย่างไรก็ตามครับการเพิ่มขึ้นของ address ที่ถือมากกว่า สิบ BTC เนี่ย ไม่ได้หมายความว่านักลงทุนเนี่ยจะมีเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดนะครับ เนื่องจากว่า address เหล่านี้เนี่ยอาจเป็น address ของผู้ใช้งานคนเดียวกันก็ได้นะครับ มูลค่าของ Bitcoin ครับได้ฟื้นตัวกลับไปที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์ครับเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม หลังจากมีรายงานว่า เอส อี ซี จะไม่อุทธรณ์คำตัดสินของ Grayscale ครับ เดือนสิงหาคมครับศาลได้ลงโทษสำนักงาน เอส อี ซี ที่ปฏิเสธความพยายามของ Grayscale ในการเปลี่ยนกองทุน Bitcoin Trust ให้เป็นกองทุน อี ที เอฟ ครับ หลังจาก เอส อี ซี ไม่อุทธรณ์คำตัดสินแสดงให้บริษัท Grayscale มีโอกาสนะครับที่จะถูกอนุมัติให้เปลี่ยนกองทุน Bitcoin Trust เนี่ยให้เป็นกองทุน อี ที เอฟ ได้ครับ บริษัทจัดการสินทรัพย์อื่นๆหลายแห่งรวมถึง BlackRock แล้วก็ Fidelity ครับ มีการยื่นเอกสารต่อ เอส อี ซี ในการขออนุมัติกองทุน Bitcoin อี ที เอฟ ครับ ซึ่งคาดว่าผลการอนุมัติเนี่ยจะถูกประกาศภายในปีหน้าอย่างช้าที่สุดนะครับ ก็ยังคงมีการพูดถึงเรื่องของกองทุน อี ที เอฟ กันอยู่นะครับ แล้วก็มีการคาดกันว่าในปีหน้ามีโอกาสครับที่กองทุนนี้มันจะผ่านนะครับ ก็ เอส อี ซี ก็พยายามนะมีเรียกว่าข้อโต้แย้งอยู่เสมอนะกับหลายๆแพลตฟอร์มหลายๆสถาบันการเงินครับที่ต้องการกระโดดเข้าสู่ cryptocurrency นะครับหรือต้องการจะตั้งกองทุน อี ที เอฟ เนี่ยก็เลยทำให้ความผันผวนในตลาดเนี่ยยังคงมีอยู่อย่างมากพอสมควรครับเพราะว่าทุกครั้งที่มีข่าวอะไรออกมาก็ตาม มักจะมีผลต่อการตัดสินใจ ซื้อขายของนักลงทุนเสมอนะครับ แต่ที่แน่ๆเราเห็นแล้วครับว่า ในช่วง ยี่สิบ เดือนที่ผ่านมา มีจำนวนผู้ถือ Bitcoin ที่ถือประมาณ หนึ่งถึงสิบ BTC เนี่ยไม่น้อยนะฮะ เยอะขึ้นนะมากขึ้น อาจจะเป็นคนเดียวกัน หรือเป็นจำนวนคนใหม่ๆก็ได้นะครับ อันนี้เราฟันธงไม่ได้เพราะว่า เราไม่สามารถระบุได้ครับว่าใครเป็นเจ้าของกระเป๋าคริปโตต่างๆ นี่คือความปลอดภัยของมันนั่นเองนะครับ แต่อย่างน้อยมันก็เพิ่มขึ้น แล้วคุณล่ะครับ วันนี้มีถึง สิบ BTC แล้วหรือยัง เอาเป็นว่าไม่ต้องถึง สิบ หรอก เอาแค่ หนึ่ง ก็ได้ครับ หนึ่ง BTC ก็ถือว่าดีมากพอแล้วนะครับ หรือแม้เราจะไม่ถึง หนึ่ง BTC นะ เออ เราจะมีแค่แบบเป็นซาโตชิ ก็ดีกว่าไม่มีเลยนะครับ คุณล่ะครับคิดเห็นอย่างไรครับ ยังไงคอมเมนต์กันมาได้นะครับผม ก็ยังไงฝากติดตาม ZKBstudio นะครับ ช่องนี้นะ แล้วก็รายการ BitcoinCrazy ครับ เราจะบ้ากันที่สุดในเรื่องของ Bitcoin ครับผม เจอกันทุกวัน แปดโมงเช้าครับ ยังไงก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ ติดตามกันได้เลย หรืออยากจะเติมกำลังใจให้กันนะ ก็สามารถเติมเงินมาที่ True Money Wallet ด้านล่างนี้ครับ เติมเท่าไหร่ก็ได้ตามความใจดีของคุณนะครับ แต่ถ้าอยากจะเป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการของช่อง ZKBstudio ครับ กดปุ่ม Join ครับ Join ใต้คลิปนี้นะครับ กดเลยแล้วก็เลือกเลยครับว่าอยากจะเปย์รายเดือนแบบไหนเอาที่สบายใจนะครับ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ